ตัวตัวหรอ พี่หมอเฟรม
ไป ลุกขึ้นมาแตะเออ นอนไปลุกขึ้นมาแตะ สามสิบครับสามสิบ อึ๊บนอนไป เออ มาแตะได้ตะวัน ฮะ พอ ขอเคสขอเคสในสนาม พร้อมยัง หน่อย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามล็อกตรงกระแทะสิบสี่ สี่
โอ้
นะ
สิบห้าครับ
ห้า
โอ้ โอ้
สิบห้าสิบหกได้อยู่นี่แหละร่างกายเขาต้องฝืนช่วงเวลาที่ว่ามันไหวเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไหว
โอ้
มันได้อยู่แต่ว่าเราใจเขาจะบอกว่ามันไหวแล้วก็ได้ครับ เจ็ด เจ็ด
อ่าขึ้นเพชร
แปด เอาให้ได้นิดเดียว เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามสิบไงสามสิบไง
โอ้
สามสิบสามสิบเร็ว ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
นั่งถอย
ยี่สิบเอ็ดตอบเร็ว ตอบเร็ว ยี่สิบสอง นิดเดียวยี่สิบสาม
โอ้ย
ไอ้เหี้ย รีบเลย เอาละทำสามเซตหมดละ สามเซต
เส้นเดียวผมก่อนเลย
อืมสบายสบายอ่ะเซตที่สองครับเริ่ม อ่ะ เพิ่มความกว้างช่วงไหล่นิดหน่อยขึ้นมาอีกหนึ่งฝ่ามือ เพิ่มความกว้างนะครับเพิ่มความกว้างลงเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมอ่ะเตรียมตัว เตรียมตัวรับผิดชอบตัวเองได้กับตัวเอง เตรียม ก้นไม่โด่งนะครับเตรียมเอาเริ่มเริ่มหนึ่ง สอง
แรงลงเว้ย
สาม
ขอแบบรวบรัด
ดีโจดีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อุ้ยไอ้เหี้ย
เก้า สิบ
อันนี้ตี
สิบเอ็ด
ตะคิวแล้ว
สิบสอง
น้องคิว มาเลย มาเลย
สิบแปด สิบเก้า
ไม่แซวอ่ะ
ยี่สิบอ่าแปะไว้สิบก่อนนะซาปอนซาปอน